สวัสดีค่ะ เรามารู้จักข้อมูลหลักผู้ขายในระบบของ GFMIS กันนะคะ การซื้อสินค้าบริการที่มีมูลค่าตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป กรมบัญชีกลางจะทำการชำระเงินด้วยการจ่ายตรงเข้าบัญชีของผู้ขาย โดยส่วนราชการจะต้องระบุรหัสผู้ขายหรือ Vendor Code ในขั้นตอนของการจัดทำใบสั่งซื้อสั่งจ้าง และการขอเบิกเงินในระบบ GFMIS กระบวนงานข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ GFMIS เริ่มจากให้ส่วนราชการนำข้อมูลผู้ขาย เช่น เลขประจำตัวผู้เสียภาษี มาค้นหาในระบบ หากพบว่าไม่มีข้อมูลผู้ขาย ก็ต้องสร้างข้อมูลหลักผู้ขาย และส่งแบบอนุมัติหลักผู้ขาย พร้อมกับแนบหลักฐาน อย่างเช่น หนังสือรับรองจดทะเบียน บริษัท ห้างร้าน หรือสำเนาบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้อง ให้กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด เพื่อดำเนินการอนุมัติ และยืนยันข้อมูลหลักผู้ขาย จากนั้นส่วนราชการสามารถสร้าง PO และตั้งเบิกต่อไปค่ะ ในกรณีที่ค้นหาในระบบแล้วปรากฏว่า หน่วยงานมีข้อมูลผู้ขายครบถ้วนแล้ว สามารถสร้าง PO และตั้งเบิกต่อไปค่ะ แต่หากปรากฏว่ามีข้อมูลเพียงบางส่วน ให้ดำเนินการผูกข้อมูลผู้ขาย แล้วส่งแบบขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ขาย พร้อมแนบหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดดำเนินการอนุมัติและยืนยันข้อมูลหลักผู้ขาย จากนั้นส่วนราชการสามารถสร้าง PO และตั้งเบิกต่อไป ข้อมูลหลักผู้ขายจะประกอบไปด้วย 3 ส่วน คือ 1. ข้อมูลทั่วไป ชื่อ ที่อยู่ รหัสประจำตัวผู้เสียภาษี ข้อมูลภาษี เลขบัญชีธนาคารของผู้ขาย ส่วนที่ 2 ข้อมูลด้านการจัดซื้อ ได้แก่สกุลเงินไทยในใบสั่งซื้อ ส่วนที่ 3 นั่นคือข้อมูลรหัสหน่วยงาน ได้แก่บัญชีกระทบยอด เงื่อนไขในการชำระเงิน ภาษีหักหน้าที่จ่ายของผู้ขาย ประเภทของผู้ขายในระบบ GFMIS มี 8 ประเภท ตามกลุ่มบัญชีผู้ขายคือ กลุ่มที่ 1 กลุ่ม 1,000 สำหรับผู้ขายที่เป็นนิติบุคคล เช่น บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด สหกรณ์ คณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญ 2. กลุ่ม 2,000 สำหรับผู้ขายบุคคลธรรมดา เช่นร้านค้าต่างๆ บุคคลธรรมดา 3. กลุ่ม 3,000 สำหรับส่วนราชการที่จ่ายให้กับบุคคลภายนอก เช่น การซื้อ การจ้างที่มีมูลค่าต่ำกว่า 5,000 บาท กลุ่มที่ 4 จะเป็นกลุ่มผู้ขาย 4,000 สำหรับส่วนราชการนำไปใช้จ่ายในหน่วยงาน เช่น การเบิกชดใช้ใบสำคัญ 5. กลุ่ม 5,000 สำหรับผู้ขายรัฐวิสาหกิจที่กรมบัญชีกลางสร้างให้ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ กลุ่มที่ 6 กลุ่ม 6,000 สำหรับผู้ขายต่างประเทศ 7 ในกลุ่มของ 7,000 สำหรับผู้ขายที่เบิกหักผักส่งไม่รับตัวเงิน และสุดท้าย 8 กลุ่ม 8,000 สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วิธีการค้นหาข้อมูลผู้ขายในระบบ GFMIS ว่ามีผู้ขายในระบบหรือไม่ ซึ่งการค้นหาเราจะค้นหาตามกลุ่มผู้ขายคือ ในกลุ่มของ 1,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงเลขจดทะเบียนนิติบุคคล 13 หลัก ในกลุ่ม 2,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก กลุ่ม 3,000 4,000 และ 7,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงรหัสหน่วยเบิกจ่ายของส่วนราชการ 10 หลัก กลุ่ม 5,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงรหัสประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก ในกลุ่ม 6,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงจาก Passport Number หรือรหัสประเทศ แล้วตามด้วยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ขายต่างประเทศ สุดท้ายกลุ่มที่ 8 กลุ่ม 8,000 สามารถค้นหาโดยอ้างอิงรหัสหน่วยเบิกจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 10 หลัก ซึ่งผู้ขายในระบบ GFMIS มีการสร้างรหัสผู้ขายหรือที่เราเรียกว่า Vendor Code 10 หลัก ตามประเภทของผู้ขาย 8 กลุ่ม นั่นก็คือในกลุ่ม 1,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 แล้วก็ตามด้วย running number จากระบบ ในกลุ่ม 2,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยเลข 9 แล้วก็ตามด้วย running number จากระบบ กลุ่ม 3,000 ในระบบก็จะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยอักษร V แล้วก็ตามด้วยรหัสหน่วยงาน 4 หลัก และตามด้วย 4 หลักสุดท้ายของหน่วยเบิกจ่าย กลุ่ม 4,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยอักษร A และตามด้วยรหัสหน่วยงาน 4 หลัก และตามด้วย 5 หลักสุดท้ายของหน่วยเบิกจ่าย กลุ่ม 5,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยเลข 8 แล้วก็ตามด้วย running number จากระบบนะส่วนกลุ่ม 6,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยเลข 7 แล้วก็ตามด้วย running number จากระบบ ส่วนกลุ่ม 7,000 ในระบบกำหนดให้รหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยอักษร O แล้วก็ตามด้วยรหัสหน่วยงาน 4 หลัก และตามด้วย 5 หลักสุดท้ายของหน่วยเบิกจ่าย ท้ายสุดของกลุ่ม 8,000 ในระบบจะกำหนดรหัสผู้ขายที่ขึ้นต้นด้วยอักษร C แล้วก็ตามด้วยรหัสหน่วยงาน 4 หลักคือ 1588 แล้วก็ตามด้วย 5 หลักสุดท้ายของหน่วยเบิกจ่าย เมื่อทราบว่าข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ GFMIS ประกอบไปด้วยข้อมูลของชื่อที่อยู่ รหัสประจำตัวผู้เสียภาษี บัญชีธนาคาร และข้อมูลภาษีของผู้ขาย พร้อมทั้งกระบวนงานขั้นตอนในระบบ GFMIS กันแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติงานในระบบ GFMIS ว่าการบันทึกต้องบันทึกข้อมูลอย่างไร ฝากทุกท่านกรุณาติดตามในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ